เทลงมันไหลยากเลย
ไปดีพี่น้อง
โทษขาปลาปตายกัน ดู
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดกินยังเฮ้ย
บ่แม่นเก๊กห้วยได้อพี่น้องอันนี้น้ำองุ่น
ปลาพี่น้อง
สะจอยเขาคั่วพี่น้องเอ้ย
ฮัม ยังก็ เดี๋ยวอันอันอันนั้นเดี๋ยวแหละ
กินมาหน่อยดิพี่น้ำมันห้างระบาวระบาวสิสบายดีปลาลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
เอาเต้ามาเดี๋ยวสิย่างปลากับสาวจอย
ทุกอย่างเลยเนาะ
สาวจอยกำลังมักปลาสิย่าง
ปลาสิยา คอยล่างลงบาดมามาทางหน้าไม่ก่อนนี่ คอยลาไหลลงบ่เออเดี๋ยว
ย่างกินเที่ยงพี่น้อง เลี้ยงพี่น้องที่มาซอยเวียกเนาะ
ของบ่เห็ด
มันมีใบ
ของบ่เห็ดของบ่เห็ดเป็นผักเลย
น้อยเอาไว้ด้วยนะไว้ใช้นะ
มันกระเตเลยเฮ้ยเห็ดเป็นผักบ่
ตู้เย็นเหรอวะ
เห็ดผักนะเดียวนะแต่บางครั้งเทน้ำบ่อยมันไหล
มันไหลไปคนเดียว
นางสิหยัดใส่ปลา
เอาเทน้ำมันไหล
อืม
โอ้ยเหี่ยบ่เลยบ่ต้องเอาขึ้น
เออ
เราว่ามันจะเปื้อนหนักมากแล้วเนี่ย ขอตัวก่อน ขอตัวสักครู่
สีมือสาวจ่อย
แซ่บเนาะ อืมอืม
บ่ทันกินได้แซ่บแล้ว
อ่าเปื้อนไปหมดเลย เนี่ยน้ำมัน
เอาโอบเกลือก่อนได้เฮ้ยอย่าเอาขึ้นนะ
อืม
ไหนไหน
อืม
มีชื่อได้มันยังขึ้นมานะ
เอาโอบเกลืออย่าเอาเอาขึ้นเตา
ไปปุ่นเบิดเลย
เดี๋ยวมันก็ลงแล้ว
เอาเตามาให้
เนี่ย
เอาซะ
เนี่ยนะหิวหิวอันที่เผาเขาใน
ในแคมกก ใส่ใบมะกรูดเฮ้ยเอาใส่ทั้งท้องมันนี่
มาแล้วมาแล้วเอากลับไป
ยังไม่เราจะเอายังเตาใช่
เตาเออในกกอันเลี้ยง
เอาเขามาบ่
อืม คั่วกับหกไร่เตอะพี่น้องเพราะว่า เอาเกลือโอบแล้วก็เอาขึ้นแล้วแหละเฮ้ย เอียงอันนี้ใส่
อืม
มันเหลือเกิน มันเหลือเกินละตอนนี้
ฝนก็สิตกผ้าห้องหึ่นๆอยู่
จังว่านะเอาตัวนั้นมาล่างให้ก่อนมันเล็กซะก่อนนะมันกวดทีเดียว
เอาไปเลย
อืม
ไปด้วย
เกลือคือแตกเลย
เราจะไปเล่นยังคือหอมได้เดี๋ยว
อืม
กับพ่อมันอย่างไรเกี่ยวนะเบิร์ด
เอาล่างเลยเลย
มื้ออื่นมีงานพี่น้อง อยู่โนนสูง บุตรจอมาร่วมงานนำกันเด้องานผูกแขนลุงน้อย ใส่ซองเตาพี่น้องจังทันใจ เล็กอย่างเห็นอยู่
เป็นยัง
เปื้อเปื้อน ขัวปลาแล้วกับตีนไก่ เฮ้ยเฮ้ย ใส่เต้าละสองโตแล้วเฮ้ย
อืม
อืม
ให้บักเทิดนะคะไปขอประเด็น บอกเลย
เว้าหยอกกันซื่อๆ
ก็เดียวกัน
บอกกันบ่
อืม
นั่นน่ะอันนี้เนี่ยได้ถึงว่าอยู่เอานะ
อืม
ให้ว่าไม่ทักวันนะว่า
สิถ่ายคลิปแล้วอีกบ่พี่น้อง ห้องอื่นๆมาใกล้แท้
อืม
เฮ้ยเอาขึ้นมาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ได้
เอาขึ้นมาเฮ้ย
เปิดให้อืม
ฝีมือสาวจ่อยเป็นคนมัก ใส่ละลายโลดค่ะเออ ยันถ่ายคลิปบ่แล้วพาห้องมืดฝนมาละ สาวจ่อยเผาปลาสู่พี่น้องกิน เพิ่นมาช่วยเวียก คั่วกับคั่วหมักพริกบ่ได้ลาบงัวดอกพี่น้องไว้ใส่ลาบเป็ดลาบไก่
อ่า มันเปียกมันบดจับด้วย
มันเปียกบ่เฮ้ย
อืม อืม
เสียงอึกกระทึกพี่น้องเอ้ยข้างนอก ปลาห้าตัว เอาเมื่อแล้วมันเห็นมาซีเขาน่ะ
อืม
เขาน่ะเอาเมื่อแล้ว
หมดละ
สีจักสอบ
จอ
นั่งกับเป็นเนาะ แม่ครัวมือหนึ่ง
กินแล้วก็
เอาข้างไว้ทั้งข้างก็ได้ไปแล้วจะเอาหญ้าใส่ อืม คือตรงนี้ไอ้ที่เราเอามาคุงอยู่ใส่เลย
แล้ว เราเมื่อแล้ว แม่เราเมื่อบ่จักเหรอ
ทั่วยังไงหนึ่ง ตำมาคุงกินกับ
เราตำ เนาะ
อืม
ครบนี่แหละ
งมไว้นี่แหละนี่
สรุปเฮาปิ้งหรือสาวจ่อยปิ้ง
ปีกก่อนพี่น้อง แล้วจ่อยไปใช่แหละ
ไป ซ้ำมาคุง
อุ้ย มันพุงแตก
แม่เบี้ย
เนาะ
นี่เราไปตรงนี้
แช่อยู่ได้ที่จะว่าปลาน่ะ
ตา
โทรศัพท์
ไว้ที่ไหนก็ได้
เด็กกระตาแล้วก็ถอกลงมา
นี่ได้
ตัวนึงอันตัวนั้นก็หอม
เอาหยังลงก็เอาน้ำตาลหรือเอาน้ำแข็งลง
มันคือสิเปื่อนแท้ สิเปื่อนใช่ไหม
น้ำแข็งลงจากปลาลง
ไว้ไว้เฮ้ยสุดท้าย
ก็ได้กำไรอยู่สี่สิบบาทถ้าดูเราสอบหนึ่งนะพอสอบเยอะ
เออ
ตัวน้อยง่ายมาตัวทางนี้อยู่ไอ
ว่าถอกไว้น่ะ
นะ
ตัวน้อย
สอบหนึ่งก็
ถอกละห้าสิบบาท
ต้องตัวเนาะ
แม่ไปตัวไหน
ปิ้งไก่ได้สัก ปิ้งไก่ก็ลงจะตรง
เทลงหมดเลยเนาะ
เอ๊ะเอาปิ้งไก่ลงแกงเทศเลย
เอาเอาลงเอาลงน้ำแข็งเอาลงซะก่อน
แล้วปิ้งไก่ลงแกงเทศ
ตบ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 ปลาไว้
สิจบคลิปอยู่ป่ะพี่น้อง ขึ้นขึ้นมาแทน
เครื่องก็ย่าง
โอ้
เกิดกูแซ่ แม่เพี้ยนคือบน
สาวจ่อยไปซ้ำมักคุง ห้องก็เลยพลิกขา
ปิดเครื่องพี่น้องย่าง
เห็นน้ำได้ลูก
แตกแตกแตก
พี่เฮ้ยห้องใส่พี่เฮ้ยพี่
ถ้าจอยมาผิดรถข่อยสิยำ
แล้วสิยำเอง
เอามีมีดช้อนคมเนาะ
สวยอืม
พ่อบ่ให้หน่วยเดียวคนบักหลาย
อ๋อ
อย่าเล่นน้ำได้ก็ลูก
เอาพักที่แห้งท่าน
กินหม่ำบ่
พักที่แห้งท่าน
สวัสดีพี่น้องมาผีป้าแม่ชาจ่อยชาจ่อย
ผัดเพิด
พริกเนี่ยใช่ตัวนะ
นะ ฮะ
ตัวสุดท้าย
นี่
ลอยลอยลอย
เอาออกบ่ เอาออกบ่
หึ บ่ตัวทางใต้อ่ะ
เอาสีเหลืองก็จะเอาแห้งก็อย่าดำแห้งสีเหลืองเอาหอย ครับ
ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อจะจบคลิปหรือบ่ภาคห้องแห้งๆเฮากับหมด
เออ
เฮากับโหมดอันโหมดเครื่องบินอยู่
ปิดเครื่องนี่ก่อน
คนมีอะไรคือขาวว่ะ เออ
โอ้ย แตกแตกแตก เจ๊สายเมื่อแล้ว
อืม
ใช่
ไผจะนอนอยู่น่ะ
รำมันเนาะ
ในเปเลยข้างนั่นเลย
มันจะแคท
หึ
มันจะแคท บอกใคร ทางนี้ ทางนี้เจ๊ช้ายเลย
หยุดแล้วเด้อไปเด้อ มื้ออื่นมีงานพี่น้องส่วนแขกนะเฮ้ย เฮ้ยจอยส่วนแขกนะมื้ออื่นมาเต้นเด้อ
อืม
มื่นมีงานผูกแขน
ยาย อย่าเว้าดัง เขาสิว่าเปิด
ผูกแขนอ่ะ
มาจะทำปิดมั้ย
ตอนกินตอนอิหยังนะตอนกินมันสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเพราะว่า
เดี๋ยวเก็บ
มันสิถ่ายบ่ได้ฝนสิตกแหละ
พระดังปานนี้
อืม
ยันนั้น ยันนั้นยันเอ้ยน้องพบ
อืม
อืม
พบอย่างป้า
เพราะว่าวันศุกร์เขาสิปบนี้ก่อนบ่
อืม
ลาเด้อเด้อพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งมาสุขสุขคนพี่น้อง
ลาเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากกดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าเลยจ้าบายสวัสดี
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี ไปแล้วพี่น้องย่านย่านย่าน แต่ว่าเลี้ยวไปในอันกกม่วงแล้วจะไปนอนจิบอยู่